สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับพึ่งเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะและวันนี้พึ่งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเช่นเคยและสำหรับวันนี้นะมันเป็นสูตรที่เหมาะกับมื้อเช้ามากๆมันเป็นอะไรที่ย่อยง่ายนะพึ่งจะพูดถึงประโยชน์เลยแล้วกันนะคะทุกคนสูตรนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระและก็ยังช่วยกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายช่วยย่อยอาหารได้ดีและก็ยังแอบเผาผลาญไขมันเล็กน้อยนะคะทุกคนและสูตรนี้นะคะทุกคนเขามีวิตามินซีที่สูงมากแล้วก็มีวิตามิน B1 B2 ที่มีส่วนช่วยการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันในร่างกายของเรานะและที่สำคัญสูตรนี้แคลอรี่น้อยดื่มกินตอนเช้าไม่อ้วนแน่นอนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรนี้กันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนี้นะคะทุกคนสูตรนี้นะทำดื่มทำทานตอนเช้านะมันจะทำให้ระบบกระเพาะของเราเนี่ยทำงานเบามันจึงเหมาะมื้อเช้าค่ะทุกคนสูตรนี้แคลอรี่น้อยมากไฟเบอร์สูงช่วยลดน้ำหนักช่วยกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายแน่นอนมันทำให้เราไม่อ้วนเพิ่งอยากจะบอกว่าในกล้วยหอมเนี่ยเขาจะมีวิตามิน B1 B2 ที่จะไปช่วยเผาผลาญน้ำตาลและไขมันในร่างกายของเราได้ดีมาก และในสูตรนี้ในตัวกล้วยหอมเนี่ยเขาก็จะให้คาร์โบไฮเดรตชนิดดีที่ร่างกายต้องการค่ะเพื่อนๆนะไฟเบอร์ก็สูงนะคะทุกคน ใครสนใจสูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนต้องการลดน้ำหนัก มันเป็นเมนูที่แบบว่าแคลอรี่น้อยนะคะทุกคนนะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้เนาะแล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และส่งผลทำให้น้ำหนักตัวเราลดนะ เอามาฝากนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปเนาะแล้วเจอกันค่ะ